ในวิถีชีวิตของคนเราเป็นเรื่องปกติที่จะมีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวัน ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น เอ่อเปรียบเหมือน มลภาวะก็มี มลภาวะที่กล่าวถึงนั้นก็คือ สิ่งที่ ไม่ดีไม่งาม ซึ่งในภาษา ธรรมะท่านเรียกว่า สิ่งที่ ชอบใจและไม่ชอบใจ แต่ว่าวิถีชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องประสบไม่ว่าจะ เราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด มันเกิดขึ้นมากระทบทางด้านจิตใจของเรา ใจนี่เป็นสภาพที่สัมผัสต่อเอ่อเหตุการณ์ต่างๆสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้ เร็วที่สุด เร็ว มากกว่า การสัมผัสในทางกายโดยซ้ำไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และปราชญ์ทั้งหลายจึงเตือน ให้ทุกคนเนี่ย ระมัดระวังในเหตุการณ์ต่างๆอารมณ์ต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะผ่านเข้ามาทางกายหรือทางจิตใจก็ตาม ระมัดระวังยับยั้งอย่าไปหวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นมันเป็นธรรมดาของโลก